ที่หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สามสิบห้า โดยกองร้อยทหารพรานที่ สามห้าศูนย์สาม ได้จัดกำลังพลทำการตั้งจุดตรวจจุดสกัดชั่วคราว บริเวณเส้นทางบ้านขุนห้วยนกกกหมู่เจ็ด ตำบลแม่หละ อำเภอท่าสองยางจังหวัดตาก ในระหว่างทำการตั้งจุดตรวจ ได้พบชายต้องสงสัย ขี่รถจักรยานยนต์ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนขับผ่านมาท่าทางมีพิรุธนะคะ จึงได้เรียกตรวจค้น เมื่อชายดังกล่าวพบเห็นเจ้าหน้าที่ จึงได้เร่งเครื่องยนต์ฝ่าด่านตรวจ และทิ้งรถจักรยานยนต์ไว้ก่อนที่จะกระโดดหลบหนีเข้าป่าไปได้ จากการตรวจค้นรถจักรยานยนต์พบยาบ้าจำนวน สองพันสิบสาม เม็ด ห่อด้วยกระดาษฟอยล์ ซุกซ่อนอยู่ใต้เบาะรถจักรยานยนต์ หน่วยจึงได้ประสานไปยังเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.ท่าสองยาง ร่วมการตรวจสอบ พร้อมกับตรวจยึดของกลางคือยาบ้าและรถจักรยานยนต์ ส่งให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรท่าสองยาง เพื่อสืบสวนหาตัวผู้กระทำผิดที่หลบหนีมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป